สวัสดีครับช่อง YouTube NaiNook Channel นะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับการพาชมรถนะครับคลิปนี้ก็จะถ่ายไว้เมื่อวันจันทร์ที่สิบมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไปชมรถสองคันนี้เลยนะครับที่พี่นุกจะถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเป็นการเปรียบเทียบกันเลยนะครับก็คันด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นเจ้า Toyota Hilux Revo PreRunner Smart Cab สองคูณสี่ สองจุดสี่ Entry เกียร์อัตโนมัติหกสปีดราคาเงินสดจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับส่วนคันที่อยู่ด้านขวานี้นะครับก็จะเป็นเจ้า Toyota Hilux Revo PreRunner Smart Cab สองคูณสี่ สองจุดสี่ Entry เกียร์ธรรมดาหกสปีดสีบรอนซ์เงินนะครับราคาเงินสดก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับก็ราคาต่างกัน ห้าหมื่น บาทนะครับ แต่ทีนี้เจ้าสองคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างมีอะไรแตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวพี่นุกจะไล่เรียงให้ชมกันแต่ละคันกันเลยนะครับอ่า เผื่อลูกค้าจะได้ตัดสินใจเลือกนะครับถ้าต้องการความสะดวกสบายไปเกียร์ออโต้นะครับแต่ถ้าแต่ถ้าต้องการ เอามันเอาสะใจไปที่เกียร์ธรรมดาได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่นุกจะพาไปชม รุ่นเกียร์อัตโนมัติราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทก่อนเลยนะครับนี่ถือว่า เป็นรุ่นน้องใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการรถกระบะที่มีความสะดวกสบายขับขี่ง่ายๆสบายๆยิ่งใช้งานในเมืองประมาณนี้นะครับรุ่นเกียร์อัตโนมัติถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยนะครับก็สิ่งที่จะได้นะครับก็คือ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ Bi-Beam แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light และไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะครับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่แบบนี้เลยเป็นแบบสีโครเมียมและสีดำเงานะครับแล้วก็กันชนหน้าดีไซน์ใหม่สีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมกรอบไฟตัดหมอกดีไซน์ใหม่แบบสีดำด้านนะครับล้อและยางด้านหลังนะครับเป็นล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดสิบเจ็ดนิ้วสีเทาดำพร้อมยาง สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับพร้อมยางบังโคลนหน้าและหลังนะครับบันไดข้างเป็นแบบสีดำนะครับกระจกมองข้างเป็นแบบสีโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวนะครับสามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าได้นะครับมือจับเปิดประตูรถด้านนอกนะครับเป็นแบบโครเมียมทั้งสองบานเลยนะครับแล้วก็ล้อและยางด้านหลังก็ไซส์เดียวกับล้อหน้าเลยเป็นแบบล้อลอยสิบเจ็ดนิ้วดีไซน์ใหม่สีเทาดำพร้อมยาง สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding ดีไซน์ใหม่นะครับไฟหรี่ไฟเบรกไฟถอยเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดส่วนไฟเลี้ยวยังคงเป็นแบบหลอดไส้เหมือนเดิมนะครับที่มือจับเปิดฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมนะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะครับกระจกบานหลังก็ยังมีไล่ฝ้ากระจกหลังมาให้เหมือนเดิมนะครับกันชนท้ายก็ติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะครับเป็นแบบสีโครเมียม และสีดำเงานะครับขึ้นได้สองสเต็ปเลยนะครับระบบความปลอดภัยในรุ่นนี้ก็มีมาให้เหมือนเดิมเลยนะครับทั้งระบบเบรกระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี เข็มขัดนิรภัย สามจุดสอง ที่นั่งพร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ นะครับถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส สาม ตำแหน่งคู่หน้า สอง ตำแหน่งเข่าคนขับ หนึ่ง ตำแหน่งนะครับโครงสร้างตัวถังนิรภัย จี โอ เอ คานเหล็กนิรภัยด้านข้างนะครับแล้วก็รัศมีวงเลี้ยวแคบสุด หกจุดสี่ เมตรนะครับนี่อันนี้เป็นรุ่นเกียร์อัตโนมัตินะครับทีนี้เราไปดูรุ่นเกียร์ธรรมดากันเลยนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับนี่รูปร่างหน้าตาก็เหมือนกับรุ่นเกียร์อัตโนมัติเลยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับราคา เจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับก็ สำหรับคนที่ต้องการรถกระบะที่ ขับสนุกเร้าใจนะครับเข้าเกียร์อย่างมันนะครับเกียร์รุ่นเกียร์ธรรมดาก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยนะครับก็สิ่งที่จะได้นะครับก็คือไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ Bi-Beam แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light และไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับกระจังหน้าเป็นแบบดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่สีโครเมียมและสีดำเงานะครับกันชนหน้าดีไซน์ใหม่สีเดียวกับตัวรถพร้อมกรอบไฟตัดหมอกดีไซน์ใหม่สีดำด้านนะครับ ล้อและยางนะครับก็ไซส์เดียวกันเลยนะครับเหมือนกับรุ่นเกียร์อัตโนมัติเลยนะครับเป็นล้ออลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วสีเทาดำพร้อมยาง สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับยางบางโคลนก็มีทั้งคู่หน้าและคู่หลังเหมือนเดิมบันไดข้างเป็นแบบสีดำนะครับกระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียม พร้อมไฟเลี้ยวนะครับสามารถปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้าได้นะครับมือจับเปิดประตูรถด้านนอกนะครับเป็นแบบโครเมียมทั้งสองบานเลยนะครับแล้วก็ไฟท้ายในรุ่นนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding Design ใหม่นะครับไฟหรี่ไฟเบรกไฟถอยเป็นแบบ แอล อี ดี ส่วนไฟเลี้ยวยังเป็นแบบหลอดไส้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ที่มือจับเปิดฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมนะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี นะครับกันชนท้ายก็เหมือนกันเลยนะครับติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับเป็นแบบสีโครเมียมสลับกับสีดำด้านขึ้นได้สองสเต็ปเลยนะครับกระจกบานหลังก็ยังมีไล่ฝ้ากระจกหลังมาให้ทั้งคู่เลยนะครับนี่ส่วนระบบความปลอดภัยก็เหมือนกันเลยนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเช่นเดียวกันนะครับยัง ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบ เข็มขัดนิรภัย สามจุดสอง ที่นั่งพร้อมระบบดึงรั้งกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติ นะครับถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส สาม ตำแหน่งคู่หน้า สอง ตำแหน่งเข่าคนขับ หนึ่ง ตำแหน่งนะครับโครงสร้างตัวถังนิรภัย จี โอ เอ คานเหล็กนิรภัยด้านข้างคานเหล็กนิรภัยด้านข้างนะครับแล้วก็รัศมีวงเลี้ยวแคบสุด หกจุดสี่ เมตรนะครับนี่โอ้โหถือว่า เหมือนกันเลยเหมือนกันทั้งเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเลยนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าท่านไหนอยากได้ เกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดานะครับก็ตามสะดวกเลยนะครับถ้าต้องการความสะดวกสบายนะครับไปที่เกียร์อัตโนมัติเลยนะครับแต่ถ้าต้องการความมันความสะใจไปที่เกียร์ธรรมดาได้เลยนะครับก็ราคาต่างกัน ห้าหมื่น บาทนะครับก็ถือว่าคุ้มเหมือนกันนะครับคุ้มค่าน่าใช้เหมือนกันนะครับก็ทั้งคู่นะครับสามารถตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายได้นะครับทั้งการใช้งานในเมืองการใช้งานในชีวิตประจำวันการใช้งานส่วนตัวการใช้งานแบบครอบครัวก็ได้นะครับหรือจะใช้งานบรรทุกของบรรทุกสินค้าก็ได้นะครับหรือจะใช้งานบรรทุกขนของที่จะเตรียมไปขายตามถนนคนเดินต่างๆหรือตลาดนัดต่างๆอย่างกลุ่มพ่อค้าแม่ค้านะครับ ทั้งคู่ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากๆเลยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารของทั้งคู่กันเลยนะครับ เอาละครับเรามาดูภายในห้องโดยสารของรุ่น PreRunner Smart Cab สองคูณสี่ สองจุดสี่ Entry เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทกันก่อนเลยนะครับก็ภายในห้องโดยสารก็จะเป็นแบบนี้เลยโทนสีดำสลับกับสีเงินนะครับแผงข้างประตูก็จะเป็นแบบสีดำแบบนี้เลยพร้อมการตกแต่งแถบสีเงินด้วยนะครับ กระจกไฟฟ้าและเซ็นทรัลล็อกก็มีมาให้เหมือนกันนะครับแล้วก็แผงข้างประตูแบบ Smart Cab ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับโทนสีดำสลับกับสีเงินนะครับเบาะนั่งในรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะนั่งแบบผ้าคุณภาพสูงเกรดพรีเมียมสีดำเดินด้ายด้วยสีเงินนะครับการดีไซน์คอนโซลด้านหน้าถือว่าออกแบบให้มีความสวยงามหรูหรามากๆเลยนะครับพวงมาลัยในรุ่นนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบยูริเทนสีดำนะครับเป็นพวงมาลัยแบบสามก้านปรับระดับได้สี่ทิศทาง พร้อมกับปุ่ม multifunction สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงและการรับสายโทรศัพท์ที่พวงมาลัยแล้วก็ควบคุมปรับเซตการตั้งค่าหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับเครื่องเสียงก็เป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาด แปด นิ้ว เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้บลูทูธได้รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และมีระบบ T-Connect by Toyota ด้วยนะครับ กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนเป็นแบบแมนนวลที่แผงบังแดดวัสดุหุ้มผ้าและ พี วี ซี สีเงิน ฝั่งผู้ขับขี่มีช่องเสียบเอกสารฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ามีกระจกมาให้ด้วยแล้วก็ มาตรวัดเรืองแสงก็เป็นแบบออปติตรอนแล้วก็ ตรงกลางจะเป็นหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี แบบ ที เอฟ ที นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับแบบ Sequential Shift นะครับพร้อมมีเลือกโหมดการขับขี่แบบเกียร์ธรรมดามาให้ด้วยนะครับนี่เกียร์อัตโนมัติขับขี่ง่ายสบายทุกเส้นทางเลยทีเดียวนะครับแม้ยามรถติดนะครับปุ่ม Eco Mode และ Power Mode ก็มีมาให้เหมือนกันนะครับนี่ และก็ Smart Cab นะครับเปิดได้กว้างมากๆทางเข้าออกก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับเปิดได้กว้างถึง แปดสิบถึงเก้าสิบ องศานะครับ พื้นภายในห้องโดยสารก็จะเป็นพรมสีดำนะครับส่วนในเรื่องของเบาะแคปนะครับอันนี้ทางเซลล์เขาจะแถมมาให้นะครับเผื่อเผื่อโดยสารแบบครอบครัวนะครับแล้วก็พื้นแคปนะครับ ก็เป็นพรมสีดำเหมือนกันพร้อมช่องเก็บอุปกรณ์และแม่แรงทั้งสองช่องมาให้ด้วยนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นโดยรวมของเจ้า Toyota Hilux Revo PreRunner Smart Cab สองคูณสี่ สองจุดสี่ Entry เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งเกียร์ธรรมดากันเลยนะครับ เอาละครับเรามาดูฝั่ง รุ่น PreRunner Smart Cab สองคูณสี่ สองจุดสี่ Entry เกียร์ธรรมดา หก สปีด ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทกันเลยนะครับก็ เหมือนกันเลยนะครับนี่เหมือนกันเลยนะครับภายในห้องโดยสารก็เหมือนกันเลยนะครับนี่ เหมือนกันกับรุ่นเกียร์อัตโนมัติเลยนะครับทั้งเบาะนั่งแบบผ้าคุณภาพสูงเกรดพรีเมียมสีดำนะครับเดินด้ายด้วยสีเงินการปรับเบาะก็แมนนวลเหมือนกันนะครับ การดีไซน์คอนโซลด้านหน้าก็สวยงามมากๆพวงมาลัยเป็นยูริเทนสีดำพร้อม ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยและปรับเซตการตั้งค่าหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ปรับระดับได้สี่ทิศทางนะครับแผงข้างประตูเป็นแบบสีดำนะครับพร้อมการตกแต่งแถบสีเงินแล้วก็กระจกไฟฟ้าและเซ็นทรัลล็อกก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาตรวัดเรืองแสงก็เป็น แบบออปติตรอนนะครับตรงกลางก็เป็นจอแสดงข้อมูลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี แบบ ที เอฟ ที ดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยนะครับเครื่องเสียงก็เป็นหน้าจอแบบสัมผัสขนาด แปด นิ้วเช่นเดียวกันนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้เช่นเดียวกันรองรับได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto และมีระบบ T-Connect by Toyota ด้วยนะครับ แล้วก็กระจกมองหลังปรับลดแสงสะท้อนก็เป็นแบบแมนนวลที่แผงบังแดดก็เป็นแบบ บุผ้า หุ้มผ้าและ พี วี ซี สีเงินนะครับฝั่งฝั่งผู้ขับขี่มีช่องเสียบเอกสารฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ามีกระจกมาให้ด้วยนะครับ ก็ช่องเก็บของด้านบนนะครับทั้งคู่ก็จะได้ cool box มาให้ด้วยนะครับส่วนช่องเก็บของด้านล่างก็ตามมาตรฐานนะครับเหมือนกันเลยนะครับนี่ แต่ว่าแตกต่างตรงที่เกียร์นะครับนี่ แตกต่างตรงที่เกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับสำหรับคนที่ต้องการเน้นขับสนุกเร้าใจเอาความมันว่านั้นเถอะนะเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับเข้าเกียร์ง่ายราบรื่นทุกการขับขี่เลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีปุ่ม Eco Mode และ Power Mode มาให้ด้วยนะครับนี่ สายประหยัด Eco Mode สายแรงก็ Power Mode นะครับนี่ ก็เหมือนกันเลยนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับแต่ว่าแตกต่างกันที่เกียร์ธรรมดานะครับพื้นภายในห้องโดยสารก็เป็นพรมสีดำนะครับในเรื่องของเบาะแคปอันนี้ทางเซลล์เขาจะแถมมาให้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นภายในห้องโดยสารของรุ่นเกียร์ธรรมดานะครับก็โดยรวมเหมือนกันเลยเดี๋ยวไปถึงช่วงสุดท้ายกันเลยนะครับ ก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการพาชมรถ สองคันเลยนะครับทั้ง Toyota Hilux Revo PreRunner Smart Cab สองคูณสี่ สองจุดสี่ Entry เกียร์อัตโนมัติหกสปีดราคาเงินสดอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทแล้วก็เจ้า Toyota Hilux Revo PreRunner Smart Cab สองคูณสี่ สองจุดสี่ Entry เกียร์ธรรมดาหกสปีดราคาเงินสดอยู่ที่ เจ็ดแสนเสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับก็ต่างกัน ห้าหมื่น นะครับเกียร์ออโต้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทส่วนเกียร์ธรรมดาก็ เจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน บาท ก็ก็ถือว่าน่าใช้เหมือนกันทั้งคู่นะครับเป็นสีบรอนซ์เงินเหมือนกันเลยนะครับก็น่าใช้มากๆคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับก็ อยู่ที่ทุกท่าน ชอบว่า จะเลือกรุ่นไหนนะครับอยู่ที่ทุกท่านชอบนะครับว่าจะเลือกรุ่นไหนระหว่างเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดานะครับถ้าอยากขับขี่สบายก็ไปเกียร์ออโต้นะครับแต่แต่ถ้าอยากขับขี่แบบ เอามันเอาสะใจไปเกียร์ธรรมดาเลยนะครับ ก็ ชอบแบบไหนเลือกกันเอาได้เลยนะครับเครื่องยนต์ก็ยังเป็นเครื่องยนต์หัวใจเดิมนะครับ สองจุดสี่ ลิตร จี ดี Super Power สองจุดสี่ ลิตร ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับรหัสเครื่องยนต์ สอง จี ดี เอฟ ที วี High วี เอ็น Turbo Intercooler สี่ สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์วให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันหกร้อย ต่อ สองพัน รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็ยังมีเทคโนโลยีหัวฉีดน้ำมัน ไอ อาร์ ช่วยควบคุมการจ่ายน้ำมันให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับสามารถรองรับน้ำมันดีเซลทั่วไปจนถึงน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ ได้ด้วยนะครับนี่ถือว่าแรงจริงประหยัดจริงแกร่งขึ้นในทุกมิติทนทานบำรุงรักษาง่ายเลยทีเดียวนะครับนี่ ก็ แตกต่างกันที่เกียร์นะครับอัตราทดเกียร์ก็จะแตกต่างกันไปนะครับก็ชอบแบบไหนเลือกกันเอาได้เลยนะครับ เผื่อลูกค้าเผื่อทุกท่านที่ดูคลิปนี้แล้ว ก็พิจารณาซื้อกันได้นะครับว่าจะซื้อรุ่นไหนนะครับระหว่างเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดานะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับโชว์รูม Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยื้องวัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับที่อนุญาตอนุเคราะห์ให้เราได้ถ่ายคลิปรถคันนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับก็ใครจะมาแวะมาชมรถ Toyota สักคันมาซื้อรถ Toyota สักคันมาทดลองขับรถ Toyota ก่อนการตัดสินใจซื้อหรือว่ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการซื้อรถ Toyota หรือโปรโมชั่นพิเศษต่างๆแคมเปญพิเศษต่างๆก็สามารถมาที่นี่ได้เลยนะครับ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยื้องวัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับโทรศัพท์ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับที่ ศูนย์ ห้า สาม เก้า เก้า แปด ห้า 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 นะครับ ศูนย์ ห้า สาม เก้า เก้า แปด ห้า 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 จะมีที่ปรึกษาการขายขอให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลานะครับโปรโมชั่นพิเศษส่วนลดพิเศษแคมเปญดีๆเขามีให้แบบจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับที่นี่ Toyota Rich เชียงใหม่โชว์รูมใหญ่เยื้องวัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มาที่นี่กันได้ที่นี่ยินดีต้อนรับทุกท่านแน่นอนนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับถ้าที่หากผิดพลาดแต่ประการใดพูดผิดตัวประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และคลิปหน้าผมจะมีรถรุ่นไหนมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้ง ก็รอติดตามกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม Facebook NaiNook Channel ด้วยนะครับ ชื่อตามช่องนี้เลยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจให้กันและกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ